Honda Nova RS สภาพเดิมๆ มาอีกหนึ่งคัน สวยๆ เลยครับ พร้อม เล่มพรบภาษีเต็มครับคันนี้ เอกสารชุดโอนลอยครบๆครับ สภาพเดิมมากสวยที่สุดนะครับ เท่าที่ผมเคยมีมานะครับ Honda Nova RS ปี 33 ครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเสี่ยสอ Channel เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มีรถมาใหม่อีกหนึ่งคันครับ คันนี้ เป็น Nova RS ปี 33 พรบภาษีเต็มนะครับ ชุดโอนลอยพร้อมเลยครับ คันนี้เอาไปใช้งานอย่างเดียวเลยครับ เครื่องนิ่มๆเงียบๆเลยครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูก่อนว่าความเงาฉ่ำของสีมันเป็นยังไง โอ้โห สวยที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ Honda Nova RS สำหรับใครแฟนคลับ Nova นะครับ ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลยนะฮะ เดิมๆทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวช่วงหน้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าครับใหม่ๆเลยครับ ติดรถมานะครับ ไฟเลี้ยว ซ้ายขวาเดิมติดรถมาใช้ได้ปกตินะครับ ชุดบนนี่เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มเบรกใหม่ๆเลย ปั๊มคลัตช์ก็เดิมๆนะครับ ดู สวยที่สุดครับ โช้คข้างหน้าเป็นโช้คเดิม ปั๊มเดินจานเดินนะครับ บังโกลก็ทำสีชุดสีใหม่ครับตัวนี้ ล้อหน้าเป็นล้อ DID แท้นะครับ ล้อ DID แท้ตัวเก่าสีเก่านะครับ ดู DD Japan นะครับตัวนี้ รัดยางด้วย ยางลายตรงครับ ตรงยุค 90 เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ดอกหนาๆ แน่นๆ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ มาดูสภาพภายในนะครับ ตัวนี้ มีครบทุกอย่างตรงแตรระบบล็อกคอใช้ได้ปกติครับ สภาพเครื่องเดิมๆดำๆเลยครับ ตัวนี้นะครับ มาดูด้านข้างฝั่งขวามือครับ ฝั่งขวา เครื่องนะครับ สีฝาเครื่องก็ปกติ เดิมติดรถมาเลยนะครับ ก็มีสภาพการใช้งานตามอายุรถเนาะก็อายุรถก็ 25 ปี 30 ปีนะครับ คันนี้เก็บสภาพมาอย่างสวยครับ ชุดภาคเท้าชุดคันสตาร์ทนะครับ ทำสีใหม่นะครับ เก็บสีดำให้ ภาคเท้าก็เบิกใหม่ครับ ชุดท่อนะครับ ตัวนี้เป็นชุดท่อเดิมเนาะแล้วก็ปลายเดิมติดรถมาเลยนะครับ ตัวนี้ Nova S นะครับ Honda ตัวนี้ครับของแท้เลยนะครับ เสียงเพราะๆมากเลยครับ ชุดด้านล่างเป็นอาร์มเดิมนะครับ อาร์มติดรถโดยทำสีเก็บสีมาใหม่นะครับ ชุดโช้คตัวนี้เป็นโช้คเดิมติดรถมานะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ ดูความเงาของคันนี้ได้เลยครับ เก็บสภาพมาสวยมาก สีเงาฉ่ำมากเลยครับ ขึ้นกล้องเลยครับตัวนี้ สวย สวยจริงๆครับคันนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นล้อ DID Japan นะครับ เป็นล้อทองนะครับตัวนี้ ล้อทองนะครับ รัดยางด้วย IRC นะครับ สภาพดอกยางนี่ ใหม่เลยครับ ชุดด้านหลังนะครับ ตัวนี้ เดิมๆสวยๆนะครับ ทะเบียน 4กข8738 ทะเบียนสวยมากครับ พรบภาษีเต็มนะครับ 65 ใช้งานยาวๆครับ เติมน้ำมันขับเลยนะครับ ชุดด้านท้ายของเราก็จะมีการตกเดิมเนาะทำสีเก็บสีใหม่นะครับ ชุดไฟท้ายก็จะเป็น ของแท้ติดรถมานะครับ ตัวนี้ มีสแตนลี่ด้วยนะครับ มาดูด้านท้ายฝั่งซ้าย มือของเรานะครับ ก็ อุปกรณ์ก็ยังมีอยู่ครบนะครับบังโซ่ติดรถมาภาคเท้า น็อตยึดชุดสีเก็บมาใหม่ครับ แล้วก็น็อตยึดเนาะทุกอย่างเนาะเราเก็บน็อต สีทองให้นะครับ สวยๆแหลมๆเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ สติ๊กเกอร์ Nova RS Racing Spirit นะครับทำนี้ตัวนี้ทำสีมาใหม่เนาะ สวยๆเลย นะครับ เก็บ สีมาให้เรียบร้อยนะครับ ชุดฝา ซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ไม่เคยทำสีเลยครับ สีตัวนี้ติดรถมาก็สภาพการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนาะ คันเกียร์ ทำสีบิ้วใหม่นะครับ แล้วก็เบิกพักเท้าให้ใหม่ครับ คันนี้เนาะ มาดู ความฉ่ำเลย โอ้โห สวยมาก ให้ดูอีกที สไตล์ยุค 90 นะครับโนวาเป็นรถที่ยอดนิยมมากเลยครับ คันนี้ จะบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากครับรุ่นนี้ เรามาดูด้าน กลางของเรานะครับ ตัวนี้ สภาพสวยๆครับ ตัวนี้กาบกลางนะครับ ตัวนี้ ติดรถมานะครับ มีสติกเกอร์ข้อควรระวังมานะครับ ตัวนี้สวยๆเลย นะครับ ชุดด้านหน้านะครับ ไม้หน้าปัดตัวนี้ใช้ได้ปกติสภาพสวยมากครับ ระบบไฟใช้ได้ปกติครับ ไฟเลี้ยวก็ติด ซ้ายขวาติดระบบแต่ ติดหมดนะครับ เกน้ำมันติดหมดนะครับ ตัวนี้ฝั่งขวามือเรา ตัวนี้เป็นประกับคันเร่งเดิมนะครับ เก็บ รายละเอียดมาให้ครับ ตัวนี้เนาะ น็อตสีมาให้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลย ฝั่งซ้ายมือก็เป็นประกับเดิมนะครับ ก็สภาพตามการใช้งานเลยนะครับ โอ้โห สวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะหุ้มใหม่นะครับ เป็นเบาะแดงเนาะโอ้ สวยครับ ทรงสวยมาก ใต้เบาะของเรา นะครับ โอ้โห ดูชุดสีครับ ความเนียนของชุดสีครับ ใหม่ๆเลยเนาะ เก็บสภาพดีมาก ไม่มีหักไม่มีอะไรเลยนะครับ ชุดถัง2ทีมีปกติครับ ใช้ได้ปกติ ชุดถังน้ำมันนะครับ ก็สภาพการใช้งานก็ยังโอเคอยู่ครับ สวยๆเลย ชุดน้ำมันถังน้ำมันนี่ใสๆเลยนะฮะ ข้างในใสๆเลยนะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้อีกทีเนาะ ตัวนี้เนาะ เป็นโนวาปี 33 ครับ สวยมาก สวยไหมฮะ หน้าดิดหลังดำนะครับ คันนี้ สวยจริงๆ สวยมากๆเลยครับคันนี้ ให้ดูไกลๆ โอ้โห อย่างเฟี้ยวครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องเนาะ คันนี้สตาร์ทง่ายครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะฮะ เครื่องเงียบๆแน่นๆนะครับไม่ดังครับคันนี้เจ้าของดูแลดีมากเลยนะฮะ เสียงแน่นๆไหมฮะ ครับสำหรับคันนี้นะครับสวยมากครับ สำหรับใครสนใจ Honda Nova RS ตัวนี้สามารถติดต่อสอบถาม ได้ที่ 3 ช่องทางครับ ช่องทางแรกก็ช่องทาง YouTube เนาะเสี่ยสอ Channel นะฮะ ช่องทางที่ 2 ก็ add ไลน์มานะครับ ใต้ลิงก์ครับ คอมเมนต์มีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ แล้วก็ติดตามเพจเสี่ยสอซื้อขายรถมือ 2 สภาพสวยนะครับ ก็จะมีรถเข้ามา ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฝาก แฟนเพจนะครับ หรือว่าแฟน ช่องทางใน YouTube ครับ ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ 16,500 บาทนะครับสำหรับคันนี้เนาะพรบภาษีเต็มนะครับคันนี้ สวยๆเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการติดตามเนาะมี 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็ช่องทาง YouTube นะครับ เสี่ยสอ Channel นะครับ ช่องทางที่ 2 ก็แฟนเพจนะครับ เสี่ยสอซื้อขายรถมือ 2 สภาพสวยนะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 3 ครับ แอดไลน์มาครับ ลิงก์ก็ 0661134012 ครับ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ